สวัสดีค่ะ NutCha DIY นะคะ วันนี้เราก็จะมาถัก ผ้าพกผมนะ คล้ายๆแบบนี้นะคะ ซึ่งไม่รู้ว่าพี่ณชาจะทำตามได้หรือเปล่าเนาะ สีก็เอาที่เรามีเนาะ ใช้เข็มโครเชต์นะคะ เอาที่ถนัดเนาะ เอ่อ ไม่โฟกัส เดี๋ยวนะ สี่ทับศูนย์ค่ะเพื่อนๆ น้องไม่โฟกัสเลยเนาะ โอเค เราเริ่มกันเลยค่ะ โอเคค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เราก็จะล็อกไหมก่อนนะคะเพื่อนๆ ล็อกไหมแบบนี้เนาะ ขึ้นโซ่ห้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ ถัก double crochet นะคะ คือพันหัวเข็มหนึ่งครั้งนะคะ จิ้มเข้าไปในโซ่แรกเนาะ ปลดสอง ปลดสองนะคะ ถัก double crochet หนึ่งครั้งนะคะ จิ้มเข้าไปในหลักเดิม ปลดสอง ปลดสองนะคะ ต่อไปเราจะกั้นด้วยโซ่หนึ่งนะคะ แล้วก็ double crochet นะคะ ลงอีกหนึ่งครั้งนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะได้แถวที่หนึ่งแบบนี้นะคะเพื่อนๆ ต่อไปแถวที่สองค่ะ เราก็โซ่สี่นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่นะคะ พลิกชิ้นงานนะคะ double crochet นะคะ ลงระหว่างโซ่หนึ่งนะคะ สามครั้ง หนึ่ง สอง สามนะคะ โอเค ต่อไปนะคะ เราก็กั้นด้วยโซ่หนึ่งนะคะ เราจะทำแบบนี้ทุกแถวเนาะ เดี๋ยวดูดูไปเดี๋ยวจะเข้าใจนะคะ เราจะลงตรงกลางระหว่าง อันนี้นะคะ สามครั้งค่ะ อ่า หนึ่ง สอง สามนะคะ อันนี้จะเป็นลายง่ายๆเนาะ เพื่อนๆถักตามได้ไม่ยากนะคะ แล้วเราจะกั้นด้วยโซ่หนึ่งนะคะ แบบนี้ แล้วก็ลงนะคะ ระหว่างโซ่อันนี้นะคะ ไม่ต้องจิ้มในโซ่นะ นี่ค่ะ ระหว่างโซ่อันนี้เนาะ นี่นะคะ เห็นนะคะ โอเค หนึ่ง สอง สามนะคะ หลักสุดท้ายค่ะ โซ่หนึ่งนะคะ พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง จิ้มเข้าไปในหลักเดิม เหมือนเดิมนะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้แบบนี้เนาะ ต่อไปค่ะ แถวที่สามนะคะ ขึ้นโซ่สี่ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่นะคะ พลิกชิ้นงานค่ะ แล้วก็ถักนี่นะคะ ระหว่างช่องก็คือโซ่หนึ่งเนาะ สามครั้ง หนึ่ง สอง สามนะคะ การด้วยโซ่หนึ่งนะคะ อันนี้ก็จะถักระหว่างที่เป็นโซ่หนึ่งตลอดเลยนะคะ ตั้งแต่แถวที่สามเป็นต้นไปเนาะ หนึ่ง สอง สามนะคะ แล้วก็กั้นด้วยโซ่หนึ่งค่ะ ตรงนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม อ่า โซ่หนึ่งนะคะ แล้วก็ลงระหว่างนี้ อ่า หนึ่ง สอง สามนะคะ แล้วก็ปิดแถวด้วยโซ่หนึ่ง แล้วก็ double crochet ลงไปในหลักเดิมอีกหนึ่งครั้ง นี่ค่ะ ได้สามแถวแล้วนะคะ ต่อไปแถวที่สี่ค่ะ ก็ขึ้นเหมือนเดิม หนึ่ง สอง สาม สี่นะคะ พลิกชิ้นงานค่ะ ผ่านหัวเข็มหนึ่งครั้งนะคะ จิ้มเข้าไประหว่างนี้นะคะ สามครั้ง หนึ่ง สอง สาม อ่า โซ่หนึ่งนะคะ แล้วก็หนึ่ง สอง สามนะคะ การโดยโซ่หนึ่ง หนึ่ง สอง สามนะคะ โซ่หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม อ่า ยังไม่จบนะคะ โซ่หนึ่ง หนึ่ง สอง สามนะคะ ปิดแถวด้วยโซ่หนึ่งแล้วก็ลงอีกหนึ่งครั้งนะคะ เราจะไว้ถักขอบสีแดงเนาะอันนี้นะคะ แล้วก็ขึ้นโซ่สี่ค่ะ สอง สาม สี่นะคะ โอเค ก็จะได้ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆลายง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ เราก็จะถัก ซ้ำแถวนี้นะคะ ไปเรื่อยๆเลยเนาะ พี่ณชาจะอธิบายแบบนี้นะคะ พอเราขึ้นโซ่สี่ปุ๊บ เราก็พลิกชิ้นงานค่ะเพื่อนๆ พอพลิกชิ้นงานใช่ไหม เราก็ double crochet สามครั้งหลักนี้ โซ่หนึ่ง double crochet โซ่หนึ่ง double crochet สามครั้ง โซ่หนึ่ง double crochet สามครั้ง โซ่หนึ่ง double crochet สามครั้ง โซ่หนึ่งนะคะ แล้วมันก็จะมี double crochet สามครั้งตรงนี้ นะคะ แล้วก็โซ่หนึ่ง แล้วก็ double crochet อีกหนึ่งครั้งนะคะ แล้วเราก็ขึ้นโซ่สี่ แล้วก็พลิกชิ้นงานนะคะ ลายง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ เราก็จะถักแบบนี้ขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะได้ความกว้างที่พอใจนะคะ แต่ว่าอันนี้พี่ณชาเหมือนว่าจะถักสัก ยี่สิบแถวนะคะ หรือไม่ยังไงเดี๋ยวกลับมาดูกันอีกครั้งค่ะ ไปถัก ได้ความยาวที่เราต้องการแล้วเรา เออเขาเรียกความสูงเนาะ แล้วเรากลับมาเจอกันจ้า นี่นะคะ อันนี้พี่ณชาก็มาให้ดูเนาะ ก็ถักได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดแล้วนะคะ ก็คือก็ถ้าเราถักขึ้นมาเรื่อยๆมันก็จะได้ขึ้นไปประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ ก็ถักไปวัดศีรษะเราไปก็ได้นะคะ ว่าประมาณไหนเนาะ โอเค เราไปทำต่อให้จบกันเลยจ้า โอเคค่ะ อันนี้พี่ณชาก็ถักมาประมาณยี่สิบสี่แถวนะคะ เพราะว่าต้องการตรงนี้ใหญ่นิดนึงนะคะ แต่ก็แล้วแต่ ถ้าสมมติไซส์เด็กก็ ไม่กี่แถวนะคะ ก็คือ พี่ชาก็ถักไปวัดหัวไปนะคะ โอเค ตรงนี้เสร็จแล้วเนาะ เดี๋ยวเราไปทำ อย่างอื่นกันต่อค่ะ เดี๋ยวเรามาทำขอบนะคะ เราก็จะเปลี่ยนสีเนาะ เป็นสีแดงนะคะ ตรงนี้เราก็จะ โซ่หนึ่งนะคะ แล้วก็ตัดไหมไว้เลยนะคะ ตรงขอบริมนี้นะ เดี๋ยวเราค่อยถักเก็บนะคะ แล้วเราก็จะเลือกดูค่ะว่าเราจะเอาด้านไหนเป็นด้านบนนะคะ จะเอาด้านไหนเป็นด้านโชว์ โอเค พี่ณชาเลือกด้านนี้แล้วกันเนาะ เปลี่ยนเป็นไหมสีแดงหรือสีอะไรก็ได้นะคะ ที่ เราชอบ แต่นี้เราจะทำเป็นลายเชอรี่เนาะ วิชาก็ล็อกไหมก่อนเลยค่ะ อ่า นี่นะคะ ตรงนี้จะเป็นตรงปลายนะคะ อันนี้จะเป็นขอบบนเนาะ นี่ตรงปลาย พี่ณชาจะเริ่มจากตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ โซ่หนึ่งค่ะ แล้วเราก็จะถักควักธรรมดานะคะ หรือลาย X นะคะ เข้าไปเลย หนึ่ง สอง สามนะคะ ประมาณสาม สาม เอ็กซ์ นะคะ ถักไปเลยค่ะ หนึ่ง สอง สามค่ะ ประมาณนี้ หนึ่ง สอง สาม ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ ค่ะ ก็แล้วแต่เรานะคะ จะใส่สามใส่สี่นะคะ แต่ว่าใส่ให้น้องถี่ๆไปเลยนะคะ แบบนี้เนาะ กี่แถวแล้วเอ่ย เราก็นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ พี่นชาจะแบ่ง ห้าแถวนะคะ ห้าแถวแล้วเราก็จะทำเม็ดตุ้มๆนะคะ ก็คือแบบนี้เนาะ โอเคค่ะ พอครบ ห้าแถวนะคะ เราก็จะขึ้น โซ่สามค่ะ หนึ่ง สอง สาม นะคะ เราจะทำตุ่มๆกันนะคะ แล้วก็พันหัวเข็มนะคะ หรือ หรือ double crochet นะคะ จิ้มเข้าไปในโซ่ที่โซ่แรกนะคะ ดึงไหมขึ้นมาหนึ่งครั้ง ยังไม่รวบนะคะ พันหัวเข็มนะคะ จิ้มเข้าไปอีกหนึ่งครั้งนะคะ ดึงไหมขึ้นมา แค่นี้นะคะ แล้วก็รวบทั้งหมดค่ะ ชึบ แล้วก็โซ่สามค่ะเพื่อน หนึ่ง สอง สามนะคะ แล้วเราก็จะซีนะคะ หรือลอดห่วงเข้าไปในโซ่แรกนะคะ โซ่เดิมที่เราขึ้น นี่ค่ะ แล้วเราก็จะบิดบิดแบบนี้ก็จะได้แล้วนะคะ ต่อไปค่ะ เราก็ single crochet นะคะ หรือลาย X เนาะ ควักธรรมดา ไปอีกห้าแถว หนึ่ง สอง สาม อ่า พี่นชาบอกแล้วนะคะ ว่าจะใส่สามหรือใส่สี่ก็แล้วแต่เรานะคะ นี่ค่ะ น้องก็จะได้ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวไปห้าแถวเดี๋ยวจะทำให้ดูอีกหนึ่งครั้งนะคะ ค่ะ ก็ถักต่อมานับจากตรงนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าปุ๊บ อ่า ทำให้ดูอีกหนึ่งครั้งนะคะ โซ่สามค่ะ หนึ่ง สอง สาม พันหัวเข็มนะคะ จิ้มเข้าไปในโซ่แรกนะ หนึ่ง สองนะคะ หรือถ้าใครจะอยากให้ตุ้มใหญ่ๆก็สัก สามสี่ ครั้งนะคะ แต่พี่ณชาชอบแค่นี้ประมาณนี้นะคะ รวบทั้งหมดนะคะ โซ่สามค่ะ หนึ่ง สอง สาม จิ้มเข้าไปในโซ่แรก ก็คือโซ่อันเดิมนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็ถัก X ไปอีกห้าแถวนะคะ โอเค ทำแบบนี้นะคะ จนกว่าจะ จะกว่าจะถึงปลายนี้นะคะ แล้วกลับมาเจอกันค่ะ นี่ค่ะ น้องก็จะได้ประมาณแบบนี้ แล้วก็ดันขึ้นได้ค่ะ ดันตุ่มๆ ให้มันพองๆ ประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ เราก็จะถักมาถึงตรงปลายแล้วนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เราก็ขึ้นเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม นะคะ หนึ่ง สอง รวบ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่นะคะ โอเค ตรงปลายเราก็จะได้ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ แบบนี้เนาะ นี่ค่ะ ตรงนี้เราก็ถักกลับมาใช่ไหม พอถักกลับมานะคะ เราก็ดูว่า ตุ่มๆอะค่ะ อยู่ตรงแถวไหน เราก็จะทำแถวนั้นนะคะ อันนี้ไม่ยาก อันนี้ก็ทำเหมือนเดิมเลย ก็คือถักกลับมาใช่ไหม ตุ่มๆอยู่ตรงไหน เราก็ทำตรงนั้นนะคะ แค่นั้นเอง ให้มันตรงกันทั้งสองด้านนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆถักจนมาชนนี่แล้วกลับมาเจอกันจ้า เดี๋ยวดูภาพรวมเนาะ นี่ค่ะ ก็จะประมาณอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ พอเราถักขึ้นมาตรงถึงตรงนี้นะคะ ซึ่งตุ่มมันตรงข้ามกัน เราก็จะทำเป็นตุ่มๆนะคะ โอเค กลับมาเจอกันจ้า โอเคค่ะ พี่ณชาก็ถักจนมาถึงริมนี้นะคะ ยังไม่ต้องตัดไหมนะคะเพื่อนๆ อ่า นี่นะคะ อ่า เดี๋ยวเราจะขึ้นโซ่นะคะ อันนี้พี่ณชาจะถัก อ่า เชือกผูกไปเลยนะคะ ผูกผมนะคะ อันนี้ก็ความยาวแล้วแต่เรานะคะ เราจะร้อยโซ่ก็ได้ค่ะ หรือเจ็ดสิบแปดสิบโซ่แล้วแต่เรานะคะ เราก็ขึ้นไปเลยค่ะ นี่นะคะ ถักจนมาถึงนี้นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อันนี้คือเราอยากได้ความยาวมัดเท่าไหร่เราก็ ขึ้นโซ่ไปตามความยาวนั้นเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันจ้า โอเคค่ะ พี่ณชาก็ถักมาทั้งหมดหนึ่งร้อยโซ่นะคะ หนึ่งร้อยโซ่ แต่ก็แล้วแต่เพื่อนๆเนาะ อยากได้ยาวเท่าไหร่นะคะ ถ้าปกติเราก็ C นะคะ แต่ว่าอันนี้ อันนี้เราจะ X นะคะ หรือควักธรรมดานะคะ X นะคะ หลักที่สองถัดจากหัวเข็มนะ แบบนี้นะคะ แล้วเราก็โซ่สามค่ะ หนึ่ง สอง สาม นะคะ เราก็นับข้ามไปสามโซ่ค่ะ หนึ่ง สอง สาม X ในโซ่ที่สี่ค่ะเพื่อน ประมาณนี้ แล้วเราก็เห็นไหมคะ หนึ่ง สอง สาม เราก็ข้ามสามโซ่ หนึ่ง สอง สาม X นะคะ อ่า เพื่อจะให้สายมันพิ้วๆนิดนึงนะคะ พี่ชาก็เลยทำแบบนี้เนาะ อ่า หนึ่ง สอง สาม นะคะ นับ หนึ่ง สอง สาม ควักธรรมดาหนึ่งครั้ง โอเค ทำจนมาถึง ตรงนี้นะคะ จุดเริ่มต้นตรงนี้แล้วกลับมาเจอกันจ้า ค่ะ พอมาถึงใกล้จะอันสุดท้ายเนาะ คือเราไม่ต้องกังวลนะคะ ว่ามันจะเหลือสองหรือเหลือสามหรือเหลือหนึ่งนะคะ เราก็ เหมือนเดิมแล้วเราก็ จิ้มเข้าไปเหมือนเดิมค่ะ โอเค ต่อไปนะคะ เราก็จะมาถัก คอทอนะคะ หรือว่า X นะคะ ธรรมดานะคะ ตรงโซ่หนึ่งก็หนึ่งครั้งนะคะ ตรงบนนี้เราก็ ทุกหลักนะคะ แบบนี้ เราก็จะได้สาย เพื่อนๆเห็นไหมคะ เราก็จะได้สายแบบนี้นะคะ ปกติเนาะ อันนี้ก็คือด้านบนแล้วนะคะ เพื่อนๆ ก็ถักควักธรรมดามานะคะ แล้วจนถึงจุดนี้เราก็ควักธรรมดาหนึ่งครั้งนะคะ นาชาจะขึ้น โซ่สองค่ะ หนึ่ง สอง นะคะ แล้วก็จิ้มเข้าไปตรงนี้นะคะ แบบนี้ C นะคะ หรือว่าลอดห่วงขึ้นมานะคะ เราจะทำปุ่มเล็กๆนะคะ น่ารักน่ารักนะคะ โอเค ได้หนึ่งปุ่มแล้วเนาะ เราก็ถักไปเลยค่ะ หนึ่ง สอง สามนะคะ อ่ะเรามาถึงปุ่มนี้แล้วนะคะ เราก็ทำเหมือนเดิม X นะคะ โซ่สอง หนึ่ง สอง นะคะ จิ้มเข้าไปตรงแบบนี้นะคะ อ่ะโซ่สองเนาะ เห็นชัดนะคะ แล้วก็จิ้มเข้าไปนะคะ แบบนี้นะคะ ชึบ ดึง ลอดผ่านนะคะ หรือว่า C นะคะ หรือว่าเราเรียกว่า C เนาะ ชึบ นะคะ แล้วก็ X หลักถัดไปได้เลย สอง สาม ค่ะ มาถึงตรงนี้ก็จะเหมือนเดิม โซ่สอง หนึ่ง สอง จิ้ม C แล้วก็ X ถัดไปเลยค่ะ อ่ะ น้องก็จะเป็นตุ่มๆน่ารักแบบนี้เล็กๆแบบนี้นะคะ โอเค เราก็จะทำแบบนี้นะคะ จนมาถึงริมฝั่งนี้นะคะ ริมฝั่งนี้ตุ่มสุดท้ายเราเราตอนเริ่มเราไม่ได้ทำตุ่ม เราก็ไม่ต้องทำตุ่มนะคะ พอถึงตรงนี้ปุ๊บนะคะ เราก็ขึ้นไปเลยค่ะหนึ่งร้อยโซ่นะคะ พอหนึ่งร้อยโซ่เราก็ถักกลับมาเหมือนสายข้างนี้เลยนะคะ ถักเหมือนกันเลย ถักกลับมานะคะ แล้วก็มาถักกลับมามันก็จะมาชนกับตรงนี้นะคะ เราก็ C นะคะ ตัดไหมแล้วก็เย็บเก็บนะคะ โอเค เสร็จยกผืนตรงนี้เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันจ้า โอเคค่ะ อันนี้ก็คือผ้าโพกผมที่สำเร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำเชอรี่นะคะสำหรับห้อยผ้าตัวนี้นะคะ มาติดผ้าตัวนี้กันเนาะ หรือว่าจะเอาไปทำพวงกุญแจอะไรก็ได้นะคะ โอเค คลิปนี้นะคะ NutChaก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ดูจนจบจนถึงท้ายคลิปนี้นะคะ ขอรบกวนให้ทุกคนช่วยเป็นกำลังใจช่องเล็กๆ ช่องนี้ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ NutCha DIY ด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปถักเชอรี่นะคะ เดี๋ยวNutChaจะทิ้งไว้ใต้คลิปนี้นะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ